มาหากล้วยกิน อ่ะ ตื่นไปเลย ดำไม่กลัวนะ อาบน้ำโชว์หน่อย อ่า อาบน้ำโชว์ จิบน้ำโชว์สิ นะ ขอดูหน่อย อาบน้ำโชว์หน่อยนะจ๊ะ เป็นไงที่จับ อืม อาบน้ำโชว์ให้ดูหน่อย อยากเห็นดำอาบน้ำ มันเป็นสาวน้อยอาบน้ำได้ไหม อ่า กินน้ำด้วย ดูเฉยๆ นั่งนิ่งๆ ดำอาบน้ำให้ดูหน่อย นะนะนะ ค่ำแล้วว่าอาบน้ำได้ อาบน้ำหน่อยค่ะ อ่า อาบน้ำ อาบน้ำให้พี่ดูหน่อย ไปเดี๋ยวจะได้เข้าไปหลับไปนอนกัน ค่ำแล้ว อาบน้ำหน่อย สะบัดขน ไปทำอะไรมาวันนี้ เขาเลิกงานกันหมดแล้ว แอบมานั่งดูดำอาบน้ำ โอ้ย น่ารักจังเลย อาบน้ำ กลัวอะไรอ่ะ เขาเก็บของเขาจะกลับบ้านกันแล้ว นะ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  อาบน้ำหน่อย ดำอาบน้ำหน่อย อืม ลุยเลย มาสิลุยเป็นลูกเป็ดให้ดูหน่อย ลุยน้ำเป็นลูกเป็ดให้ดูหน่อย ได้ไหมได้ไหมโดดจุ๋ม อ่า เก่ง อาบน้ำ พอเขาอาบน้ำทีก็น้ำก็จะหมดไปครึ่งอ่าง แล้วน้ำก็กระเด็น อยู่ในบ้านนี่เห็นเลยว่ากระเด็น น้ำอ่ะ ไปแล้ว แอบไปแล้ว ให้ดูแค่นี้เอง นู่นไปนั่งเกาะตรงรั้วนู่น ไปยิง ไหมแอบอยู่ ไปสะบัดขนตรงนู้น ไม่รู้ว่ากลัวอะไร มา มาอาบน้ำใหม่แล้ว มาเร็ว อาบน้ำเร็ว อาบน้ำอีกหน่อยนะ มามามาอาบน้ำ มาเล่นน้ำใหม่แล้ว ยังไม่สะอาดเลย ยังไม่สะอาดเลย อาบน้ำได้ไหม อาบน้ำได้ไหม เอ๊ะ อีกตัวนึงไปไหนนะ หายไปเลย ค่ำแล้วมาอาบน้ำมาโชว์ตัว นั่งมองนะเนี่ย นั่งเฝ้าอยู่ดีก็มาอาบน้ำให้ดู ทุกทีไม่ได้เลยนะ วันนี้ไม่รู้อารมณ์ไหนของเขา สะบัด สะบัดปีกสะบัดหาง ชอบเขา แน่ รู้อีก รู้อีก เหมือนรู้ว่าเราแอบมองเลยนะ นะ นะ เหมือนเขาชอบอะ เราทำอะไรไว้ให้เขา เขาก็มาเกาะอาบน้ำ อะไรอย่างนี้แหละ เนี่ย แอบมองวันนี้มาอาบน้ำให้ดู ไปละ ค่ำแล้ว